มาถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะคะเมื่อวานนี้วันที่สองก็มีการหยิบยกเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวมาพูดถึงกันค่ะก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยต้องใช้เงินมากถึง สี่แสนล้านบาทแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคนที่รับผลประโยชน์ไม่ใช่ชาวนาโดยตรงนะคะแต่ว่ากลายเป็นคนใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ
ไปดูบรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะครับพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรี เน้นไปที่นโยบายการรับจำนำข้าวครับฝ่ายค้านนั้นระบุว่าเป็นนโยบายเปิดช่องให้ทุจริตทุกขั้นตอนทำลายกลไกการซื้อขายข้าวทำให้ไทยสูญเสียการเป็นผู้นำการส่งออกศูนย์รายได้จากการค้าข้าวและก็นำไปสู่การขาดทุนปีละ
ท่านนายกจะมาฟังการอภิปราย ไม่ไว้วางใจหรือ ผมกราบเรียนท่านประธานว่า
สองแสนล้านบาทแต่ว่าชาวนาที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็ได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราเห็น
ขณะที่นายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้บอกว่านโยบายประชาชนส่วนใหญ่พอใจ
ความขัดแย้งทางการเมือง เกิดความเหลื่อมล้ำ เกิดการเลือกปฏิบัติ
ทำให้ราคาข้าวปรับตัวขึ้นร้อยละแปดส่วนงบประมาณที่ใช้ไปสามแสนล้านบาทเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีตั้งแต่การจำนำข้าวการแก้ไขปัญหาราคายางพาราและมันสำปะหลังตกต่ำ
เกิดการที่ไม่มีมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่ดิฉันเอง ก็เจตนารมณ์ของดิฉันเองที่เข้ามาทำงานวันนี้อยากเห็น ประเทศของเรา
ค่ะ
และก็เริ่มที่ตอนนี้เริ่มมีเม็ดเงินกลับคืนเข้าสู่คลังแล้วถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศไปด้วย
นั้น ก้าวไปข้างหน้า อยากเห็นประเทศของเรานั้นมีแต่ความรัก ความสามัคคี
ค่ะ
ในการช่วยกัน
ผมกำลังจะฟ้องประชาชนครับว่า รัฐบาลนี้เอาเงินประชาชนไป สองแสนสองหมื่น ล้านอ้างว่าช่วยชาวนาแต่ช่วยจริงอย่างเก่งคือครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่ง อยู่กับพ่อค้าโรงสี นักการเมืองทุจริต ตรงนี้ครับที่พวกผมไม่ยอม ไม่ใช่ไม่ยอมเอาเงินไปให้ชาวนาแต่ไม่ยอมให้ให้ชาวนาแค่ครึ่งเดียว
เราต้องสร้างความแข็งแรงให้กับประเทศสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรสุดท้ายแล้วมีเงินเหลือเกษตรกรก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้เถอะค่ะ พี่น้องชาวนาถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ถ้าเราไม่ส่งเสริมภาคการเกษตรเราไม่สามารถทำให้เกษตรกรของเราได้ยั่งยืน
นั้นจึงไม่แปลกหรอกครับว่ามาถึงวันนี้เนี่ย ที่เราเคยพยากรณ์ทำนายทายทักกันไว้ตั้งแต่ต้นว่าประเทศไทยจะสูญเสียแชมป์การส่งออกข้าวจึงเกิดขึ้นแล้ว
ถ้ามาดูมูลค่าการส่งออกค่ะก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เราเป็นที่หนึ่งนะคะ ถ้าถามในฐานะที่เป็นคนไทยดิฉันคงอยากเห็นจำนวนเงินมากกว่าจำนวนตันค่ะ
ขณะที่ทางคุณเกียรติสิทธิอมรสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังนำสสฝ่ายค้านอภิปรายโจมตีโครงการนี้นะคะ
ท่านครับ ท่านก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไม ข้อมูลทางการมันต่างกับที่
โดยชี้เห็นว่ามติคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินสี่จุดศูนย์ห้าแสนล้านบาทซึ่งต้องรับจำนำข้าวได้ถึงยี่สิบหก
ท่านใช้ ราคาเฉลี่ยทั้งปีสี่ร้อยกว่าเหรียญนะครับ ท่านพูดนะครับ
ล้านตันแต่ว่ารัฐบาลนั้นกลับรับจำนำได้เพียงแค่
ท่านให้สัมปีนี้ครับ
สิบแปด ล้านตันเท่านั้นนะคะ
มีการกำหนดว่าต้องส่งออกเพียงอย่างเดียว
เท่ากับเงินที่หายไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทจึงมองว่านโยบายนี้เป็นการทุจริตด้วยนโยบายค่ะที่ผลประโยชน์ไม่ได้ตกอยู่ที่ชาวนาแต่กลับไปตกอยู่ที่ผู้ส่งออกแล้วก็โรงสีในสังกัดรวมทั้งนักการเมืองที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลด้วยค่ะ
นะครับ ผู้ซื้อ ต้องดำเนินการ ส่งออกข้าวสาร ที่ซื้อทั้งหมด ไปต่างประเทศภายใน สิบห้าวันนับแต่วันที่รับมอบครับ บังคับเลยครับ